ละอายมั้ง
ไม่มีว่ะ ไอ้พร้อมหน่อยเดี๋ยวสิ ฮะ พร้อมไหมยัง
สามยก
อาสาอาสาป่ะ ตอนหน้ารุ่นน้องเลยนะ ไอ้รถ
เอา
อีกสองอีกสองอีกสอง
สามแล้วเดี๋ยว มามา เดี๋ยว
ไอ้นั้นยังไม่เห็นเลยแค่อีกสอง
ไม่เกี่ยวแล้วถ่ายคลิปแล้ว
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ยอีกสองเลย
ไม่เอา
เฮ้ย
โอ้ยตรงที่สามนี่โคตรเรื่องมากเลย มึงเอาเดมมาไว้ให้กูเห็นกูให้มึงสอง มา
เอ้ยขอให้ก่อน
เร็ว
ดูดิ
มันเหี้ยมาเลยนะ
เออเดี๋ยวมึงดุทำไม
เร็ว